และข้อห้านะครับความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวก็ต่อเมื่ออันนี้ตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับหนึ่งตาย สอง ลาออก สาม สภาผู้แทนราษฎรมีมติไม่ไว้วางใจนะครับ สี่ ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ ห้า กระทำการอันเป็นการต้องห้ามตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบหกหรือมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดก็คือเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์นะครับ หก มีพระบรมราชโองการให้พ้นจากความเป็นรัฐมนตรีตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดก็คือพระมหากษัตริย์นี่นะครับทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีตามที่นายกรัฐมนตรีนั้นถวายคำแนะนำนอกจากเหตุที่ทำให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงแล้วเนี่ยในเรื่องของเฉพาะตัวนะครับตามดังกล่าวนี้แล้วนะครับความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีจะสิ้นสุดลงเมื่อครบกำหนดแปดปีด้วยการสิ้นสุดลงของรัฐมนตรีตามวงเล็บสองวงเล็บสี่หรือวงเล็บห้าหรือวรรคสองให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตนะครับมีอำนาจเนี่ยส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับเป็นผู้วินิจฉัยได้ด้วยนะครับ